สวัสดีจ้า วันนี้โตโต้ได้อะไรมาคะได้กุ้งนะคะ แต่เป็นกุ้งอัดแข็งมานะคะ กุ้งฝอยนะคะ พอดีไม่กล้ากินดิบหรอกนะคะ โตโต้ก็เลยจะลวกค่ะ ลวกด้วยน้ำร้อนลงไปเลยนะฮะ ลวกด้วยน้ำร้อนลงไปเลย หลังจากนั้นค่อยจะตำนะคะ คิดว่าจะตำละค่ะนะคะ ถ้าเป็นกุ้งทางบ้านเราสดๆก็จะอาจจะกล้ากินดิบนะคะ ทุกคนค่ะ เอาใส่ครกแล้วเราก็จะตำนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราก็รอดูตอนตำเสร็จแล้วกันนะคะ ปรุงเครื่องเสร็จค่อยกินด้วยกันเลยค่ะ มาค่ะทุกคนค่ะ อาหารของเราวันนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ป่นกุ้งค่ะพี่น้อง ป่นกุ้งค่ะ มื้อนี้ค่ะ ป่นกุ้งหรือว่าตำกุ้งนะคะ มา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 แซ่บด้วยกันกับโตโต้เลยค่ะ มาค่ะ ทีนี้มากินมาแซ่บด้วยกันค่ะ ป่นกุ้งเทิงเผ็ดเทิงเข้มเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ข้าวเหนียวหนึ่งกล่องตามเคยค่ะ แซ่บๆด้วยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องเทยไทยในHolland พาเลาะพากินอีกแล้วนะจ๊ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า สวัสดีทุกๆท่านนะคะ มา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 กินข้าวด้วยกันค่ะ วันนี้ได้อะไรคะเนี่ย ป่นกุ้งค่ะพี่น้องค่ะ หรือว่าตำกุ้งนะคะ พอดีไปร้านเอเชียมาวันนั้นนะคะ ได้มาแพ็คหนึ่งค่ะ กุ้งฝอยทางบ้านเรานู่นเลยค่ะ ทีนี้มันเอามาละลายน้ำแข็งอะไรเรียบร้อยที่เขาอัดแข็งมานะคะ ทีนี้ก็เลยมาดูแล้วมันไม่ค่อยสดมาก โตโต้ก็เลยลวกน้ำร้อนนะคะ ก็เลยตำเลยนะจ๊ะ ป่นกุ้งเทิงเผ็ดเทิงเข้มค่ะพี่น้องค่ะ นี่ข้าวเหนียวหนึ่งกล่องอีกแล้วนะคะ กล่องข้าวน้อยค่ะแม่ค่ะ มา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 กินด้วยกันนี่แหละค่ะ อาหารวันนี้นะจ๊ะ ไทยบ้าง อีสานบ้าง ลาวบ้าง ผสมผสานกันไปนะคะ อาหารไม่ตายตัวนะคะ แต่ละวันเนาะ มาแซ่บนำกันกับพี่น้องค่ะมา ผักก็มีสลัดแก้ว มีอะไรสะระแหน่นะคะ แตงกวานะคะ รอบๆนี้ แล้วก็บักลิ้นฟ้าเหลืออยู่เด้ค่ะ ก็เลยได้หั่นมากินนำกับพี่น้อง มาคุยนำกันเลยค่ะ ตำเหนียวๆ อุจุซะล่ะ กินป่นกินแจ่วกินแล้วผู้ดีกินแล้วมีแฮงสู้ต่องานต่อไปเนาะค่ะ อากาศก็ขึ้นสูงแค่วันสองวันเท่านั้นนะคะ กลับมาลงอีกแล้วค่ะอากาศ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเที่ยวขึ้นเที่ยวลงค่ะ ข้างนอกตอนนี้อากาศน่าจะอยู่ 5-6 องศาเองนะคะ ขึ้นสูงแค่วันสองวัน 20 กว่าองศาตอนนี้มาลงเหมือนเดิมอีกแล้วค่ะ จะหนาวจะร้อนเราก็สู้กันต่อไปเนาะ ค่ะ ข้าวเหนียวก็เหนียวสมชื่ออีหลีพี่น้องค่ะ ติดมือใหญ่เลย บักลิ้นฟ้านี่ก็ซื้อมาตั้งแต่ 2-3 อาทิตย์ก่อนพู้นค่ะ ซื้อมาลูกหนึ่ง หั่นกินทีละนิดละหน่อยไปค่ะ เราก็พอได้กินอยู่ค่ะ ของเอเชียเราก็ซื้อมาแพงก็จริงเราก็ไปประหยัดกินยอมกินน้ำมันนั่นแหละพี่น้องค่ะ แต่พวกสะระแหน่อย่างนี้ไม่แพง กำละยูโรเดียวค่ะ เพราะมันสามารถปลูกทางเมืองนอกได้ แซ่บอยู่ค่ะนานๆกินที่ค่ะ ไปเห็นของไอ้แช่แข็งเยอะๆก็เลยลองดูซิกุ้งฝอยทางบ้านเราก็อาจแข็งมา ซื้อมาแพ็คหนึ่งค่ะ อันนี้ตำครึ่งเดียวนะคะ ที่เหลือคิดว่าอาจจะชุบไข่ทอดหรือว่าชุบแป้งทอดนะคะ เหนียวดีแซ่บดีอยู่ค่ะพี่น้อง แต่บ่สดบ่ได้เต้นโด่งๆคืออยู่ทางบ้านเฮานะคะ ถ้าสดๆอยู่คือทางบ้านเฮาน่ะตำใส่บักกอกเนาะค่ะ ตำดิบๆใส่บักกอก ม้วนผักหลายๆลงไปค่ะแซ่บนะคะ แซ่บครับพี่น้อง อยู่ทางเมืองนอกต้องขยันหาและขยันเฮ็ดสอดส่องหา ร้านเอเชียแด่ร้านนั่นร้านนี้แด่ อาหารบ้านเฮาก็พอได้กินอยู่ค่ะ แต่ต้องขยันทำด้วยค่ะ ประยุกต์กันไปขอให้มีเครื่องปรุงครบ แซ่บๆอยู่ค่ะ แซ่บใครแซ่บมันแซ่บฉันไม่เกี่ยวกับใครเนาะค่ะ อยากแซ่บหน่อยแซ่บหลายปรุงลงไปเฮ็ดอาหารนะคะ <coughs> สูตรบ่ตายตัวเนาะค่ะ จ้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาทุกคนไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะ เดี๋ยวโตโต้จะกินต่อนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ค่ะกำลังใจดีๆที่มีให้กันเสมอมาค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ